ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาทำอะไรกันเอ่ย เห็นขนาดนี้ก็น่าจะรู้กันได้แล้วนะคะ ว่าดิฉันนะคะจะมาทำการเปิดกล่องพัสดุนั่นเองนะคะ ซึ่งกล่องในวันนี้นะคะไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่ได้ประชดจริงๆนะคะ ไม่เยอะเท่าไหร่ ซึ่งของที่แอมจะมาเปิดในวันนี้นะคะ จะมีของ Beauty Buffet นะคะกับ Beauty Cottage นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเขามีอะไรน่าเล่นน่าลองบ้าง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจ้าอะมาที่กล่องแรกนะ เหมือนแบบว่าได้ของขวัญจากเซนต้านะคะ ก็จะมาเปิดกันนะจ๊ะ เราไม่ได้ทำเปิดกล่องกันครั้งล่าสุดเนี้ยน่าจะทำของ Maybelline ไปนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้อัปดงอัปเดตนะ แต่ว่า Beauty Buffet เขาส่งของมาให้แอมตลอดเลยนะคะ แต่ว่าแอมยังไม่เปิดนะ เพราะว่าจะมารอเปิดไปพร้อมเพื่อนๆนะคะ ว่าเขามีอะไรน่าเล่นน่าลองบ้างนะคะ ซึ่งดิฉันเนี่ยแอบตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะคะ เวลาได้พัสดุนะแต่ไม่กล้าแกะนะคะ โอ้อะอะอะอ้าวฉันเหมือนเริ่มจะเห็นอะไรบางอย่างนะคะ อันนี้จ้า packaging แบลแบลเบาๆนะคะ เป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะ น่าจะเป็น blush on นะ อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะอ้า blush on จริง ๆ ด้วย เป็นแบบสีชมพูพุ้งพิงมุ้งมิงแบบนี้นะคะ แล้วแบบสีเขาน่ารักมากเลยอะอันนี้เป็นสีแบบชมพู แต่ว่าอันนี้เป็นชมพูแบบน้ำตาลอะน่าจะเป็นแบบทั้ง blush on แล้วก็ contour ในอันเดียวนะเขาทำแพ็กเกจน่ารักเนาะ Beauty Cottage กับ Beauty Buffet คือชอบมากเลยอะอ่ะอ่ะมาแกะกันมามาแกะมาแกะกัน <laughs> มาแกะกล่องที่สองกันจ้า ก็เป็นกล่องประมาณนี้นะคะ ว้าว this one is so big นี่อันใหญ่ขนาดนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าข้างในเขาจะมีอันยาง เยอะมาก ดูสิเธอ เยอะขนาดนี้นะคะ ซึ่งมีค่อนข้างหลายอันเลยนะ เดี๋ยวจะขอแกะสักอันนึงให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะอายแชโดว์ว่าเขาจะเป็นแบบไหนนะคะ เป็นอายแชโดว์แบบ shimmer แบบนี้นะ อันเล็กๆนะคะ พกพาสะดวกดีเนาะ แล้วก็เป็นหัวแบบจุ่มอย่างเงี้ย ซึ่งเวลาใช้เราก็จะแบบว่าอาจจะ warm ที่หลังมือแล้วค่อยมาแตะก็ได้ หรือว่าจะปาดที่ตาเลยก็ได้นะคะ สีค่อนข้างสวยเลยนะ ซึ่งสีที่แอมเปิดมานะคะ อันนี้จะเป็นสีแบบออกมุกๆนะ เป็นสีเบอร์สามนะ ที่เขาส่งมานะคะ มีหลายสีมากเลยนะ ตัวนี้เป็น blush นะคะ เป็น blush แบบว่าหมุนขึ้นนะ ซึ่ง blush เนื้อครีมจะดีกว่าเนื้อฝุ่นยังไง การที่เราลงรองพื้นอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราให้ใช้ blush เนื้อครีมทาลงไปนะคะแล้วก็ค่อยๆ blend นะ อันนี้สีที่แอมเปิดมานะคะ เป็นสีเบอร์สองนะ เป็นสีแบบชมพูมุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้งนะจ๊ะเขาส่งมาให้เยอะมากเลยอ่ะ และแอมอยากจะบอกว่า Beauty Buffet อ่ะเป็นของที่ราคาไม่สูงอ่ะ แต่ว่าเขาทำ packaging น่ารัก คือเขาใส่ใจเรื่อง packaging แล้วก็คุณภาพของแบบว่าสินค้าเขาอ่ะ เป็นสีแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าสีมุกๆนะ เพิ่งเริ่มแต่งหน้าหรืออะไรเงี้ย ก็ลงสีอันนี้สีเดียวก็ได้นะ แล้วก็อันนี้มาลงที่คิ้วนะจ๊ะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะเขาก็จะมีหลายสีนะคะ ลองไปดูกันที่ Beauty Buffet เนาะ อีกอันนะคะที่เขาส่งมาให้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบแท่งๆแบบนี้เนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่าอะไรอ๋อ อันนี้เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ เขาก็ส่งมาสองสีนะ แล้วก็ eye concealer นะคะ ที่เขาส่งมามันจะเป็นแบบปากกา คือแบบกดกดกดไปแล้วก็เนื้อคอนซีลเลอร์จะออกมานะ คือเวลาที่เราใช้แบบนี้คือเราสามารถกดผลิตภัณฑ์ได้ไงว่าเราจะเอาแค่ไหนเนาะ เป็นสีแบบ contour นะ คือก็เป็น contour เนื้อครีมเนี่ยแหละ สีนี้คือสีเบอร์ห้านะคะ เป็นสีแบบเข้มๆประมาณนี้เนาะ แหม เหมือนสีเสื้อเราเลยนะ ไม่หัวเราะแบบนั้น โอเค มาแกะกล่องต่อไปดีกว่า รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้แกะกล่องนะคะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนถ้าแบบได้เครื่องสำอางเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบ happy เหมือนแอมเนี่ยแหละ แล้วก็รู้สึกชอบในการแกะกล่อง รู้สึกว่ามันจะมีอะไรตื่นตาตื่นใจ มันจะมีอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆ ให้เราเล่นเสมอ ทำไมต้องร้องเพลง อะไรทำไมต้องร้องเพลง อายเขาไหม ร้องเสียงก็ไม่ได้เพราะเลย <laughs> อ่ะ แกะเด้อโอ้โอ้อันนี้เป็นอันใหม่นะจ๊ะ อันนี้เป็นอันใหม่นะจ๊ะ ฉันเห็นคนอื่นโพสต์รูปกันเยอะแยะเลย เวลาร้องเพลงอย่างเงี้ยอยากจะบอกว่าครั้งนั้นไปไหนวะ ไปหัวหินกับแก้ว แล้วเวลาที่แอมทำอะไรคนเดียวหรือแบบอยู่ในห้องคนเดียวก็ได้คือจะชอบพูดกับตัวเอง คือแอมเชื่อว่ารู้ แอมรู้นะว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกที่แบบชอบคุยกับตัวเอง แต่แบบเคยป่ะที่แบบว่าอยู่ในห้องแล้วก็ร้องเพลงอยู่ในห้องแล้วแบบว่าเฮ้ยอันนี้มันหายไปไหน เอ้ยอยู่ไหนวะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วเวลาแบบอยู่ก็จะชอบร้องเพลงแบบชอบพูดคนเดียว ไอ้แกก็บอกอะไรของเจ้เนี่ย เจ้เป็นอะไรของเจ้เนี่ย คุยคนเดียวพูดคนเดียว แอมก็ขำเพราะแบบมันเป็นเรื่องปกติของแอมอยู่แล้วไงอะสำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าเซ็ตคอลเลกชันที่เขาทำ packaging มาสวย เห็นปะคือแอมบอกแล้วว่าเขาใส่ใจเรื่อง packaging มากแบบว่าสวยอะอันนี้นะคะเป็น translucent powder นะ ก็จะเป็นแบบว่าลักษณะแบบเนี้ยแป้งฝุ่นของเขาว่าสีมันจะออกแบบไม่ได้ขาวโพลนนะคะ เป็นขาวอมเหลืองนะ เพราะฉะนั้นถ้าคนแบบผิวแทนก็น่าจะใช้ได้นะ ไม่แนะนำว่าให้ซื้อแบบสีขาวไปเลย เพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้าผิวแทนใช้เนี่ยมันอาจจะดูเทาได้หรือแบบมันอาจจะขาวเกินไป แต่ถ้าแบบว่าเป็นสีขาวแต่ว่ายังมีแบบติ่งเหลืองนิดนึงอ่ะ คือคนผิวแทนก็สามารถใช้ได้ไง อีกอันนึงนะคะ อันนี้จะเป็นลิปสติกนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ขอหยิบให้ดูหนึ่งสีแล้วกันเนาะ อันนี้เขาเป็น long wear lips นะคะ ก็จะมีหลายสีนะ จะมีประมาณสามสีนะคะ ว้าว อันนี้งามมากจ้ะ อันนี้เป็น blush duo นะคะ ซึ่งสีที่ได้มานะ มันจะเป็นแบบว่าเป็นสี matte แล้วก็มีสองสีในตลับเดียวนะคะ โทนชมพูเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้จะเข้มกว่านะคะ อันนี้จะอ่อนกว่านะ ถ้าคนที่ผิวขาวก็ลองดูสีนี้นะคะ แต่ว่าถ้าคนผิวเข้มก็ลองดูสีที่เข้มขึ้นเนาะ จะได้ให้หน้าที่แบบว่าคมชัดขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ เรายิงยาวกันมากเลยนะคะ เราจะมาแกะอีกกล่องนึงนะคะ กล่องนี้ค่อนข้างหนัก ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาแกะเลยดีกว่า หนักมาก แต่ว่าเป็นกระเป๋าใหญ่เลย เป็นอันนี้เลยค่ะ แต่จะบอกอันนี้คืออันนี้ไม่ได้อวยของหรืออะไรนะ จะบอกว่าครีมอาบน้ำของ Beauty Buffet มันจะมีตัวหนึ่ง เดี๋ยวขณะที่รออย่าเพิ่งไปไหนนะ ไปหยิบมาให้ดูก่อนว่าตัวไหน โอเค กลับมาแล้วนะจ๊ะ จะบอกว่าครีมอาบน้ำของ Beauty Buffet มันดีมาก แล้วก็เป็นของที่ซื้อใช้ซ้ำแล้วก็เวลาอาบน้ำรู้สึก relax คืออันเนี้ยเขาไม่ได้จ่ายตังค์ให้มาพูดแต่ดิฉันพูดเองเพราะว่าดิฉันซื้อเองแล้วก็รู้สึกว่าอยากมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะคะ คือเจ้าตัวนี้เป็นครีมอาบน้ำสูตรน้ำนมนะ ตัวนี้เขาจะเป็นแบบว่าช่วยเรื่อง brightening แล้วก็ white อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่แอมชอบนะ คือเวลาที่อาบน้ำอ่ะผิวมันรู้สึกลื่นๆดีแล้วแบบมันหอมนมคือหอมสบายแล้วเวลาอาบน้ำคือมันหลับสบายไงชอบมากตัวเนี้ยน่าจะราคาประมาณร้อยกว่าบาทอะจำไม่ได้ว่าร้อยเท่าไหร่แล้วแต่ว่าเป็นของที่ซื้อใช้ซ้ำแล้วก็ใช้หมดไปหลายขวดแล้วนะคะถ้าบริษัทดูอยู่ถ้าใจดีส่งมาให้หนูสักสองขวดนะคะ มีงี้ด้วยเหรอ มีความเนียนอะ <laughs> มามาต่ออันนี้ทำไมเป็นคนเนียนขนาดนี้อะมาต่ออันนี้นะก็คือตัวอะไรเนี่ยน่าจะเป็นแชมพูหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวแกะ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 ดีๆก่อน แต่จะบอกว่าครีมอาบน้ำทั้ง Beauty Buffet แล้วก็ Beauty Cottage อะหอมมากหลายกลิ่นแบบหอมแบบ แล้วก็จะมี Beauty Cottage ตัวนึงสีชมพูรุ่นสีชมพูแบบว่าแพ็กเกจสวยๆอ่ะ เออเขาจะมีแบบเป็น shimmer อยู่ในตัวเขาเรียกว่าอะไร เป็น shimmer มุกๆอยู่ในตัวครีมอาบน้ำด้วย หอมมาก หอมแบบอ้าเออ ขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้นะคะที่แอมได้มานะ ตัวนี้จะเป็น Argan Oil Conditioner นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Argan Oil เอ่อ argan เฉยๆ argan แชมพูนะ ซึ่ง argan จะดียังไง คือเขาจะเป็นแบบว่าช่วยให้แบบผมชุ่มชื่นแล้วก็นุ่มนะ แล้วก็ผมดูมีสุขภาพนะคะ ซึ่งตัว argan เนี่ยบางทีเขาจะเอาไปสกัดเป็นแบบน้ำมันทาผิวหรือว่าไปสกัดเป็น skincare อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยเขาเอามาใส่ในตัวแบบผมนั่นเองนะ ก็คงจะช่วยเรื่องแบบผมแบบนุ่มชุ่มชื่นมีน้ำหนักนั่นแหละ อืม มากล่องต่อมานะคะ กล่องนี้เป็นกล่องสุดท้ายแล้วนะที่เราจะแกะกันนะคะ รู้สึกเหมือนยังไม่จุใจแต่จริงๆมันก็จุใจมากแล้วนะ เต็มตัวไปหมดเลย คืออะไรฮะ เออ แต่วันนี้รู้สึกว่าอารมณ์ดีนะ รู้สึกว่าทุกเช้านะคะที่แอมตื่นมาเนี่ย อย่างแรกที่แอมจะทำเนี่ยคืออะไรรู้ปะคือตื่นมาแล้วรู้สึกว่าขอบคุณ พอตื่นเช้ามาเราลืมตามาปั๊บเราไม่ต้องล้างหน้าแปรงฟันเราไม่ต้องรับรู้อะไรเราอย่าเพิ่งจับโทรศัพท์ ให้พูดว่าขอบคุณ พูดแค่เนี้ยมันจะทำให้รู้สึกดีไปทั้งวัน แต่เมื่อไหร่ที่เราตื่นมาปั๊บเราแบบโอ๊ยขี้เกียจไปทำงานเว้ยโอ๊ยไม่อยากจะลุกจากที่นอนเว้ยเราก็จะรู้สึกขี้เกียจไปทั้งวันแล้วก็จะรู้สึกหงุดหงิดไปทั้งวัน แต่เมื่อไหร่ที่เราตื่นมาแล้วเราแบบว่าขอบคุณ ไม่รู้ว่าขอบคุณอะไร อาจจะขอบคุณที่แบบตื่นมาฉันมีเตียงให้นอนตื่นมาฉันมีข้าวให้กินตื่นมาฉันเจอพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะทำให้เรารู้สึกแบบมี energy แล้วอะไรประมาณนี้จ้ะอ่ะกล่องต่อมานะคะกล่องนี้เป็นกล่องใหญ่เช่นกันนะอ่ะมีความฟลิปฟลอปฟลิปฟลอป อันนี้นะคะน่าจะเป็นไอตัวอาบน้ำอะไรเหมือนกันนี่แหละ อันนี้เป็น Premium Milk Honey นะคะ เป็นแบบ sleeping mask ที่แบบว่าทาไปตอนคืนแล้วก็หลับไปได้เลย แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ล้างแบบทา skincare อะไรได้ปกติเนาะ อันนี้นะคะคือ Milk Honey นะคะ อันนี้เป็นโฟมนะ ถ้าเพื่อนๆอยากติดตามแอมนะคะ เป็นแบบว่ามินิรีวิวหรือการนำของมาพูดว่าอันไหนมันดีไม่ดียังไงลองติดตามในแฟนเพจแล้วก็ ไอ จี เนาะ เพราะว่าแอมจะอัปเดตตลอดเวลานะคะ อ่ะ อันนี้นะคะเป็น Milk เอ่อ body lotion นะ เป็นโลชั่นนะคะ แล้วก็อันนี้ butt cream นะ คือ จะบอกว่า blush cream เนี่ยมันจะมีความเข้มข้นกว่าเจลอาบน้ำหรือว่าครีมอาบน้ำนะคือเขาจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะชุ่มชื่นมากกว่า ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสูตร Milk Honey เนี่ยแหละเออมีความอยากใช้นะเพราะว่ารู้สึกอินมากอินจริงๆกับ Beauty Buffet ไอตัวเนี้ยไอตัวแบบน้ำนมอ่ะคือชอบมากแล้วใช้แบบหลายขวดแล้วก็เป็นอะไรที่ต้องซื้อใช้ซ้ำมันแบบเออไม่รู้จะพูดอะไรอะ เดี๋ยวพูดก็หาว่าอวยพอละถ้าใครอยากใช้ก็ไปลองซื้อใช้กันเองแล้วนะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะมี energy ในการทำวิดีโอแล้วก็มี energy ในการพูดแล้วก็อาจจะพูดมากไปนิดนึงแต่ว่ารู้สึกว่า happy แล้วก็มีความสุขนะคะแล้วก็รู้สึกดีใจนะคะที่เพื่อนๆเข้ามาดูในคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าเพื่อนๆนะคะอยากให้แอมทำคลิปอะไรออกมานะคะก็ลองคอมเมนต์มาบอกเลยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะทาง Beauty Buffet ที่แบบว่ากรุณากับแอมแล้วก็ใจดีกับแอมที่แบบว่าส่งของมาให้เล่นเสมอเลยนะคะคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นว่าเป็นการแบบมาเปิดกล่องนะคะเพื่อ